ท่านลองสังเกตดูว่าเวลาที่เรา มีความทุกข์อ่ะส่วนใหญ่เราจะใช้ความรู้สึก เข้าไปมีส่วนร่วมเวลาที่มันมีปัญหาเนี่ยครับไอ้การที่เราใช้ความรู้สึกอะครับมันทำให้เรา ไม่ได้มองปัญหาตามความเป็นจริง แล้วก็คล้ายๆกับว่าปั่นความทุกข์ ให้มันใหญ่เกินเหตุ ความจริงแล้วถ้าสังเกตดูเนี่ยสมัยเนี้ยเวลาที่คุณมีปัญหาเยอะๆเนี่ยบางทีคนเขาแนะนำให้คุณมีมีโค้ชส่วนตัว ทำไมถึงมีโค้ชส่วนตัวดี เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาที่เรามองเรื่องตัวเองเราใช้ความรู้สึกเยอะครับ เราเวลาที่เรามองเรื่องคนอื่นเราใช้เหตุผล ผมก็เลยเปรียบเทียบว่าเออเวลาเราใช้ความรู้สึกเนี่ยมันเหมือนเราใช้ความเป็นมนุษย์ของเรา เวลาเราใช้เหตุผลเนี่ยเหมือนเราใช้ระบบ เอ ไอ ที่มันประมวลผลนะ ว่าอันนี้มีปัญหาแบบไหน อันนี้คือคนแบบไหน ควรจะจัดการแบบไหน เพราะ